ช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกา นายดำรง ไสยะ ผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าบางปะกง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารโรงไฟฟ้าบางปะกง ร่วมมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ และสิ่งของจำเป็นจำนวน สิบห้า รายการ เช่น เจลแอลกอฮอล์ เสากดเจลแอลกอฮอล์ อุปกรณ์ป้องกันต่างๆ รวมไปถึงน้ำดื่ม ผ้าห่ม และของใช้ที่จำเป็น ให้แก่โรงพยาบาลพุทธโสธร โดยมีแพทย์หญิงสมบัติ ชุติมานุกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธโสธร เป็นผู้แทนรับมอบ
สำหรับ สิ่งของที่ทางการไฟฟ้านะคะ ได้มอบให้กับทางโรงพยาบาลเนี่ยต้องกราบขอบคุณอย่างสูงค่ะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยทั้งเรื่องของคนไข้นะคะผู้ป่วยทั่วๆไป และก็ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือบุคลากรของโรงพยาบาลค่ะเพราะว่าโรงพยาบาลเองภารกิจที่สำคัญคือผู้ป่วยทั่วไปหรือรวมถึงตอนนี้สถานการณ์โควิดอย่างที่ทราบนะคะจังหวัดฉะเชิงเทราเองก็มีผู้ป่วยพอสมควรนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ผู้ป่วยปลอดภัยนะคะและแถมจะช่วยเหลือสำหรับผู้ป่วยที่ต้องนอนโรงพยาบาลหลายๆวันนะคะได้มีสิ่งของที่เป็นส่วนที่ทางการไฟฟ้าได้มามอบให้เนี่ยไว้ได้ใช้ในส่วนตัวด้วยกับอีกส่วนที่สำคัญคือพวกแอลกอฮอล์เจลก็ตามนะคะพวก แมสนะคะหรือ face shield นะคะหรือหมวกที่คลุมผมเนี่ยทางบุคลากรได้ใช้ก็จะช่วยป้องกันนะคะแล้วก็ให้เกิดความปลอดภัยสุดท้ายก็เกิดความปลอดภัยทั้งผู้ป่วยแล้วก็เจ้าหน้าที่ค่ะต้องขอบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ